สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ คุณครูชื่อนางสาวยอดอนงค์จงใจหาญกล้า หรือว่าครูบุ๋มนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการแยกสารเนื้อผสมโดยวิธีการกรองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการแยกสารเนื้อผสมด้วยวิธีการกรองแตกต่างจากวิธีอื่นอย่างไรนะคะ การกรองนะคะก็คือวิธีการแยกสารเนื้อผสมที่เป็นของแข็งผสมกับของเหลวนะคะ จะทำให้อนุภาคของของแข็งที่มีขนาดใหญ่กว่ารูพุนลอดผ่านรูพุนไม่ได้นะคะคำว่ารูพุนก็หมายถึงรูของกระดาษกรองนะคะ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ในการกรองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะมีอุปกรณ์ยกตัวอย่างอุปกรณ์ที่ใช้ในการกรองก็คือกระดาษกรองนะคะ กรวยบีเกอร์นะคะ วิธีการกรองนะคะก็คือเทสารผสมผ่านอุปกรณ์ที่มีรูพุนนะคะ ก็คือผ่านกระดาษกรองนั่นเองนะคะ แล้วก็สังเกตผลที่เกิดขึ้น นะคะ ตัวอย่างสารเนื้อผสมที่เราพบในชีวิตประจำวันนะคะ ที่เราจะต้องใช้วิธีการกรองนะคะ ก็เช่น การกรองเอาน้ำกะทิเพื่อไปใช้ทำขนมหรือแกงนะคะ เราจะกรองเอาเนื้อออกนะคะ เราใช้น้ำนะคะ การกรองตะกอนจากฝุ่นนะคะ กรองตะกอนฝุ่นออกจากน้ำเพื่อที่เราจะนำน้ำไปใช้นะคะ นะคะ ค่ะสำหรับเดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องการกรองนะคะ ให้นักเรียนได้ศึกษานะคะ เดี๋ยวเรามาศึกษาพร้อมกันเลยนะคะ
วิธีการทดลอง 1. พับกระดาษกรอง
นี่เป็นขั้นตอนการพับกระดาษกรองนะคะ
2. คลี่กระดาษกรองใส่กรวย ฉีดน้ำกลั่นบนกระดาษกรองให้ทั่ว เพื่อให้กระดาษกรองชุ่ม และแนบกับกรวย 3. รินน้ำที่มีดินผสมอยู่ลงบนกระดาษกรอง แล้วสังเกตผล
ค่ะ จากการทดลองนะคะ นักเรียนจะเห็นว่านะคะ สารเนื้อผสมที่เราเทผ่านกระดาษกรองที่มีรูพุนขนาดเล็กนะคะ ของแข็งที่มีอนุภาคขนาดใหญ่ จะไม่สามารถผ่านรูพุนของกระดาษกรองลงไปได้นะคะ จึงสามารถเลือกวิธีการกรองเพื่อแยกสารเนื้อผสมที่เป็นของแข็งกับของเหลวออกจากกันได้นะคะ เดี๋ยวลำดับต่อไปนักเรียนเริ่มทำใบงานกันเลยนะคะ จากใบงานที่คุณครูมอบหมายให้นะคะ เริ่มทำใบงานกันได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราทำการทดลองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็เริ่มทำใบงานกันได้เลยนะคะ อ่านคำสั่งให้เข้าใจนะคะ แล้วตั้งใจทำใบงานกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ การแยกสารเนื้อผสมและวิธีการกรองนะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะสอนเรื่องอะไร เดี๋ยวนักเรียนรอติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ